ทางที่อยู่โรคา โอ จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักมานาน
หนูไปนั่งตรงนั้นน่ะไปนั่งได้นั่งเลยไม่ได้เอาเก้าอี้มา นั่งได้
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจ แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ คนบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัยแฟนที่รักใหม่สุขสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
นั่งตรงเนี้ย
โอ้ มัวเป่าคาถามหาลัย แฟนผมมีรักใหม่ สดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องไรอันนะครับ น้องไรอันเนี่ยจริงๆแล้วมีต้องทำการแสดงอยู่ที่บางรักใหญ่แต่ด้วยความรักความผูกพันกับน้องเบนซ์
ครับผม
ก็เลยมาร่วมไว้อาลัยให้กับคุณแม่สมพรด้วย อันนี้เป็นน้ำใจของศิลปินนะครับปรบมือดังกับน้องไรอันกาจบัณฑิตครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมศิลปินที่มีน้ำใจนะครับน่ารักตลอด เวลาตั้งแต่เขามีชื่อเสียงมาเขาก็ดำรงตนอยู่เสมอต้นเสมอปลายตลอดนะครับนี่คือน้องไรอันกาจบัณฑิตนะครับ จากนี้เป็นต้นไป พบกับศิลปินอีกท่านหนึ่งครับ ศิลปินสาวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณหนิงจอมขวัญกัลยาครับท่าน
เดี๋ยวๆขอพี่เลิฟไปถ่ายรูปกับพี่พี่ไรอันก่อนนะคะ